ชุมชนไร้ถังบ้านมั่นคงนะครับโดยได้มีการเริ่มต้นโครงการนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่ชุมชนบางบัวริมคลองลาดพร้าวในกรุงเทพมหานครโครงการนี้หลักๆนะครับก็คือต้องการที่จะส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะให้เกิดความยั่งยืนแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและส่งผลดีกับชาวชุมชนไปติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
นายตรีเทพปาลกวงศ์ณอยุธยา ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไป บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น และ เซเว่น Delivery จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการในโครงการชุมชนไร้ถัง ซึ่งต่อยอดมาจากโมเดลโครงการต้นกล้าไร้ถัง หนึ่งในโครงการต้นแบบจากโครงการสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี ภายใต้การดูแลของ ซี พี ออล ซึ่งเป็นโครงการด้านบริหารจัดการขยะได้อย่างครบวงจร จากโรงเรียนอนุบาลทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วจึงได้ขยายผลสู่พื้นที่ชุมชนริมคลองลาดพร้าว เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร เพื่อแก้ปัญหาขยะในชุมชน พร้อมทั้งเปิดศูนย์จัดการขยะชุมชนบ้านมั่นคงชุมชนบางบัว และเปิดให้บริการธนาคารขยะ โดยระบบซอฟต์แวร์ จัดเก็บข้อมูล เพื่อติดตามและประเมินผล เพื่อให้ชุมชนสามารถบันทึกข้อมูล และส่งจำหน่ายวัสดุรีไซเคิล เพื่อหารายได้เข้ากองทุนหมู่บ้าน เป็นการสร้างองค์ความรู้ในการจัดการขยะที่ถูกต้องและยั่งยืน
การจัดการขยะที่ตกหล่นลงไปในคลองเนี่ยเราสามารถจัดทำได้ตั้งแต่ต้นทางนั่นก็คือครัวเรือนเพราะฉะนั้นการจัดการขยะที่ครัวเรือนก็คือการคัดแยกขยะนะครับเมื่อคัดแยกแล้วขยะจะไปที่ไหนเราจึงจัดตั้งศูนย์การจัดการวัสดุรีไซเคิลของชุมชนบางบัวขึ้นมาพร้อมกับระบบซอฟต์แวร์ในการเก็บข้อมูลโดยให้ชุมชนให้ชาวบ้านเนี่ยคัดแยกขยะจากที่บ้านแล้วก็นำวัสดุรีไซเคิลมาฝากไว้ที่ระบบธนาคารขยะของชุมชนนะก่อนที่จะนำขยะรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับไปจำหน่ายให้กับผู้รับซื้อ
เริ่มแรกหลังที่เราพัฒนาเรื่องที่อยู่อาศัยแล้ว แต่เราไม่รู้จักการคัดแยกขยะพอทาง ซี พี อ ลงมาแนะนำว่าขยะมีมูลค่าขยะ แปลเป็นเงินได้ แล้วก็ มาจัดการให้เรามีระบบระเบียบการเป็นชุมชนไร้ถังและเป็นธนาคารขยะเพื่อให้ กรรมการชุมชน เป็นผู้แนะแนว กับชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านนำขยะมาขึ้นทะเบียนขยะแล้วก็มาขายแล้วก็มีลงบันทึก ไว้ ก็เป็นผลดีและผลประโยชน์กับชุมชนมากเลยค่ะ
นอกจากนี้ภายในงานยังลงนามบันทึกข้อตกลงชุมชนไร้ถัง ระหว่างนายตรีเทพปาลกวงศ์ณอยุธยา ตัวแทนบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน นางวันนิสาบางบัว ประธานชุมชนริมคลองบางบัว และนางสุดารัตน์สังฤทธิ์ที่ปรึกษาโรงเรียนอนุบาลทับสแก อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมลงนาม เพื่อแก้ไขปัญหาขยะในพื้นที่ชุมชน และสร้างองค์ความรู้ในการจัดการขยะที่ถูกต้องและยั่งยืนให้กับชุมชน ด้วยปณิธาน ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสต่อกัน
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง